โอเคครับถามถึงความรู้สึกวันนี้หน่อยครับที่มาร่วมพรีเซนเตอร์เป็นไงบ้าง
เอ้ยไม่ใช่พรีเซนเตอร์มาร่วมงานค่ะ
มาร่วมงานครับก็เอ่อ
ไม่ใช่พรีเซนเตอร์
มาเปิดประสบการณ์ครับวันนี้ก็ได้มาร่วมทำเวิร์กช็อปเกี่ยวกับเอ่อทำน้ำหอมด้วยก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่ได้เปิดกับเพื่อนๆที่อินกับเรื่องอะไรหอมๆอืม
ปกติเราเป็นคนชอบน้ำหอมแนวไหน
โอ้หลากหลายแนวเลยแล้วแต่วันเลยครับแล้วแต่วันที่รู้สึกว่าเออกลิ่นวันนี้เหมาะกับกลิ่นไหนอะไรเงี้ย
แล้ววันนี้ที่ทำครับเป็นไงบ้างครับที่ได้ทำเวิร์กช็อป
เออ
สนุกดีครับสนุกดีก็เหมือนค่อยๆ test แต่ว่ามันมีความแบบมันจะมีจำนวนหยดที่มันบังคับไงว่าว่าหยดเนี้ยควรควรเท่านี้ไอ้กลิ่นนี้ควรหยดกี่หยดมันก็จะเครียดหน่อยตอนหยดแต่ว่าออกมาก็สำเร็จ
เรามีหยดเลยบ้างไหม
ไม่เลยเป๊ะมากเป๊ะมากมือผมนิ่ง
เออไม่มีใครแกล้งเนาะ
ครับ
ได้กลิ่นที่ถูกใจไหมครับ
มันต้องบ่มอีกประมาณหนึ่งเดือนเดี๋ยวรออีกสักหนึ่งเดือนไปเปิดดูแต่คิดว่าน่าถูกใจ
งั้นฝากฝาก แอคกับเพื่อน
ได้ครับยังไงก็เออลองมาสัมผัสประสบการณ์เอ่อผลิตภัณฑ์ใหม่จาก Axe นะครับไปลองกันได้เนาะรับรองว่าน่าจะถูกใจกันครับ
ๆมาเข้าเรื่องหน่อยค่ะ
ครับ
คนข้างรัก เราเล่าเล่าความฝันเราหน่อยว่าเราอยากจะ
คลั่งรักเหรอ อ๋อ อ๋อ จริงๆมันเป็นความฝันอะไรของ เรื่องรูปใช่ไหมอันนี้เรื่องรูปใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่
คือผู้ชายหลายคนที่ชอบฟุตบอลน่ะผมว่ามันเป็นหนึ่งในความฝัน เราก็เคยคิดอย่างนั้นตอนเด็กว่าเอ๊ะถ้าเรามีแฟนที่จะแบบ มานั่งเชียร์ข้างสนามก็คงจะดีแต่ส่วนใหญ่แบบสนามบอลมันเป็นสิ่งที่อะไรที่ ก็ไม่น่าไปอ่ะยุงเยอะร้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าเออ ก็ดีมันฝันเป็นจริงครับ
แล้วแล้วคุณคุณแฟนเหรอคะไปนั่งเขาดูแล้วเป็น
เขาดูไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกบางทีเขายังไม่รู้เลยว่าทีมเราโดนยิงหรือยิง <laughs> แต่ว่าแต่ว่าสุดท้ายมันก็เหมือนเขาจอยกับ กับเอ่อบรรยากาศของทีม
อืม
ของกินรอบสนามหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรเงี้ยแต่บางทีเขาก็เอา iPad มานั่งอ่านหนังสืออะไรเงี้ยครับ
เพื่อนๆมีมีแซวไหมคะไป
เหมือนเป็นผู้จัดการทีมเขาก็มีแซวเนาะเออแต่แต่ว่าแต่ว่าก็ดีก็ดีใช่
มันทำให้เราเล่นเก่งขึ้นไหมมีกำลังใจ
เออ
อืม
เรายิงไปกี่ลูก
ไม่เชิงเก่งขึ้นนะแต่มันจะแบบแนวแบบ อยากอยากยิงโชว์เขาอะเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่มันมันก็จะสุดท้ายมันก็จะ
เออ
ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าฝืนไปหน่อยใช่ครับ
เราให้คะแนนความคลั่งรักเราหน่อยว่าเราเราเป็นคนคลั่งรักไหมเราคลั่งรักกี่เปอร์เซ็นต์กี่คะแนนเราให้ความคลั่งรักเรา
ไม่รู้จะให้ยังไงแต่ว่าแต่ว่า คือบางทีเวลาเวลา เวลาอยู่คนเดียวมันจะมานั่งทวนว่าแบบเออมันเกิดอะไรขึ้นในชีวิต มันคลั่งปะไม่ไม่ไม่แต่หมายถึงว่าแค่เรามานั่งทวนว่าเออมันมีสิ่งนี้ที่เราเคยคิดตอนเด็กกันเนาะแล้วเขาก็เหมือนมาเติมเต็มความรู้สึกเราอะไรเงี้ยอืมก็เป็นสิ่งที่เรา เราเราไม่ได้บอกหรอกว่าเราอยากให้เขาเป็นอะไรทำอะไรอะไรเงี้ยเราอยากให้เขาเป็นตัวเขาแต่ว่าสิ่งเนี้ย เออเขา เหมือนตั้งใจทำให้เราเองเราก็รู้สึกแบบขอบคุณ
แล้วมันตรงใจกับเราที่เราแบบอยากได้
อืมจริงๆสำหรับผมสำหรับคนอื่นมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กน้อยมากแต่สำหรับผมมันเป็นเป็นอะไรเป็น เป็นความฝันที่ยิ่งใหญ่เนาะผมแค่รู้สึกว่าผมรักฟุตบอลน่ะแล้ว การที่ เออผู้หญิงกับฟุตบอลมันดูไกลกันอะแต่ว่าเขาสามารถมาอยู่ที่เดียวกันได้แล้วผมก็ใช้เวลา เวลาเดียวกันแต่ใช้ไปกับสองอย่างนี้ได้
แล้ว
ก็เลย
ต้องมันต้องมีถอดเสื้อให้สาวอะไรอย่างงี้ด้วยเปล่า
ดี
มันต้องมี moment ป่ะ
เขาไม่อยากได้หรอกมั้งเหงื่อใช่ผม <laughs> ใช่ครับ
แอนอยากพูดอาถึง moment ตอนเราอยู่ด้วยกันหน่อยเรามีแบบแกล้งกันอะไรอย่างงี้ไหมเราแบบ
กับเยลลี่ผม
อืม
ผมจะค่อนข้างแกล้งเขาอะผมเป็นคนขี้แกล้งคือเขาจะมีความแบบ แกล้งแล้วสนุก เขาจะเป็นคนเรียบร้อยหน่อยๆอะไรเงี้ยไม่หน่อยเราก็ก็เรียบร้อยแต่ว่า ก็แกล้งแล้วสนุก
แล้วเขาโกรธไหม
เออแกล้งเราไม่โกรธ
ก็มีนะมีแบบมีตบมีตีบ้างแต่ว่าก็ตีตีน้ำหนักมือเขาอะไม่ได้น้ำหนักมือหนักใช่
เรามี เราคบกันมานานนานแล้วยังอะ
เอ่อสองปีสองปีกว่าใช่
เรามีวางแผน ในอนาคต
ยังครับยังยังก็ เขายังเรียนอยู่เลยครับ
อืม
เขาด้วยความเป็นคุณหมอเขาเรียนอีก เขาเรียนมาเก้าปีแล้วเหมือนจะต้องเรียนอีกประมาณ สองถึงสาม ปีกว่าจะจบนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
พูดถึงงานหน่อย
ครับ
อัปเดตงานหน่อยตอนนี้มีงานอะไรบ้างจ๊ะ
ก็เดี๋ยวจะมีเอ่อซีรีส์ on ครับ Friday the Series ครับเล่นกับพิมพิมประภาก็ฝากติดตามด้วยนี้ก็เป็นเป็นเป็นอีกบทบาทหนึ่งแล้วก็แล้วก็จะมี ภาพยนตร์ภาพยนตร์แต่ยังในเดือนช่วงเดือนพฤษภายังไงก็ฝากด้วยครับแล้วก็ เอ่อ YouTube ช่องมีนาคมครับยังไงก็ทำอยู่เรื่อยๆตอนนี้กำลังสนุกมากกับกับการทำออฟฟิศ YouTube
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ